สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ตอนค่ำๆแลงๆเย็นวันที่ 14 สิงหาคม
อืม
2566มื้อนี้วันจันทร์พี่น้องแนวทาง ลาวของฝาก
ครับผม
อย่าง FC แฟนช่องเฮาพลาด
อืม
รอบที่ได้สิว่า บ่เห็น เอาลงให้เมืองพี่น้องเพื่อได้ผู้ติดตาม ฝากตอนค่ำๆแลงๆ
ใครที่ยังไม่เห็น ลาวขาดปั้ดพี่น้อง
เดี๋ยวให้ดูในรอบนี้ด้วย
เขียนพร้อม เด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งลาวขาดเพราะว่าเพิ่นไล่เขามาว่าคือบ่เห็นไอ้เพิ่นเจี๊ยบ
อ่า
ลาวขาดปั้ดชุดใด
ครับผม
ครับลาวของฝากเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่า
เอาลาวของฝากก่อนเนาะ
ครับผม
เอาลาวของฝากก่อนพี่น้อง
ลาวของฝากจากทางช่องครับ
เดี๋ยวลาวขาดปั้ดแอดจะลงให้อีก
ครับผม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นโทรละถามว่าบ่เห็นเอ้า
บางคนก็บ่เห็น เนาะ
เพราะว่าปกติมันลงช่วงนี้นะ
อืม
มัน 14มีตัวอะไรโอ้ลาวของฝาก
เอาเลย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 
ลาวขาดปั้ดก่อนบ่
ครับผมเอาไปเลย
ลาวขาดเอาแอดมินเจี๊ยบเขียนลาวขาดปั้ดแล้วก่อนพี่น้องเอาลาวขาดปั้ด
เออ อืม
<laughs> เพราะว่าอัน เขียนแต่ตัวนี้นะเนี่ย เอา
ลาวขาดปั้ดครับผมเนาะเอามาทวนอีกครั้งหนึ่งก็วิ่งหนึ่งวิ่งห้า ที่เพิ่นใหายมาตะกอนหนานี่แหละพี่น้อง บางคนอาจจะไม่เห็นนะพี่น้องเด้อ เนาะ
ต้องกดติดตามใส่กระดิ่งไว้จะได้เห็นจะได้บ่ต้องโทษพี่น้องเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ค่อยได้รับ ไม่งั้นก็ add ไลน์เข้ามา
วิ่งหนึ่งวิ่งห้าเพิ่นจับคู่ให้
ค่ะ
16 17ครับผม แล้วก็01 34
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นลาวขาดปั้ดครับผมเนาะเพิ่นกะเน้นวงกลมมากก็คือเน้นๆกับ01นั่นแหละพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ บางคนอาจจะเห็นแล้วบางคนอาจจะบ่เห็น แต่ว่าแอดมินจะมาเน้นให้วันนี้เนาะ ย่าน พอ แม่พี่น้องบ่เห็น เนาะอันนี้เป็นลาวขาดปั้ดได้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า FC เพิ่นก็โทรมาอยู่แต่ว่าทางช่องบ่ได้รับสายเด้อพี่น้องเด้อให้ดูเอาในคลิปนะคะแนวทางต่างๆ
ครับผม เอาไป
มันสิออกแล้วมื้อแลงนะเพิ่นก็เลย
พิจารณาเบิ่ง
สายใหม่ว่าซั่นเถาะ <laughs> เห็นว่าพี่น้อง FC นี่คือลาวขาดปั้ดเด้อ
อืม อืม
เดี๋ยวเราของฝากที่ท้ายคลิปแอดมินเขียนซื้อเพิ่นไปแล้วก็เลยเอาย้ำขึ้นมาอีก
อ่า
นะคะเห็นบ่ สี่คู่สี่หางนะคะ
ครับผม
16 34 17 01ว่า
ครับ
เพิ่นก็โทษมาอยู่ดอกมักหลายแอดมินเจี๊ยบมัก17ปุ่นเอาแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอา
อ่า อืม
<laughs> อันวงกลมนั้นส่วนตัวเพิ่นดอก
อืม
นะคะ เห็นไหม
อืม
เอาไปต่อเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ไปต่อที่ลาวของฝาก
ครับผมลาบของฝากพี่น้อง
มื้อนี้เด็ดสุดๆเลยพี่น้องเนาะวันนี้เด็ดสุด
ไม่แน่อาจแตกบนแตกล่าง
ๆผู้ใดที่มัก ติดตามไหม บางวันก็มีบางวันก็ไม่ได้ลงสำหรับลาวของฝาก
ครับ ครับผม
ลาวของฝากมาเนี่ย กาไปพี่น้อง มึงดีๆเลยพี่น้องแล้วคลิปนี้มี2แนวทางนะคะ ของลาวของฝากแล้วก็ลาวขาดปั้ด
อืม
เพิ่งกลับเข้ามาพอดีเห็น FC เพิ่นถามหาแต่แนวทาง นี่แหละก็เลยเอาลงให้ ลาวของฝาก
ครับผม
มีตัววิ่งบ่มาหาเฮง
วิ่งถ้าจะใครจะวิ่งก็คือวิ่งเก้าได้พี่น้องเด้อ
เอา
วิ่งเก้าตัวเดียว
เห็นมาตัวเดียวรวด
เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นพิจารณาเอา
ครับผม
แอดมินจะวงกลมให้นะ
วิ่งเก้าตัวเดียว
นี่ตัวแรกพี่น้อง
ครับผม
ตัวเดียวโคโล
วิ่งเก้าตัวเดียวใครอยากรูดก็รูดได้เลยพี่น้อง
ใครอยากตามเล่าของฝาก
ครับผม
เพื่อแตกเพื่อมีเฮน้ำกัน
อืม
นะ
ก็พ่อแม่พี่น้องครับเนาะเอากติมา จับคู่ให้
จับคู่
เนาะพี่น้องเด้อ
มีสี่หางสี่คู่คือเก่าพี่น้อง
ครับผม
นะสิไปสิกลับกับพิจารณาเอา
กลับบนล่างพร้อมแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าบนแนวบนนอนตัวเลขทุกตัว
เนาะ ค่ะมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด มาเฮงวิ่งเก้าค่ะ
ครับผม วิ่งเก้า จับคู่79ครับ
79
79 78
78
แล้วก็27
27
แล้วก็59
5 9
ครับผมมี 4 คู่4หางเลยพี่น้องเด้อ
นี่ครับ สี่คู่สี่หาง
อย่าลืมไปกลับพร้อม เนาะ
79 78 27 59
ครับผม
อันนี้แนวทางเล่าของฝากแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
วิ่งตัวเดียวคือ9นะคะ
อ่า
ถ้าว่าง่ายๆถ้าติดเก้าคือเป็นตัวเด่นอันนี้แอดสิวงให้2อันเด้อ
อ่า
อันนี้แอดมินเจี๊ยบวงให้2 FC สิมักน้ำบัว
อ่า
แอดมินเจี๊ยบวง79แล้วก็จะวง59
ครับผม
เพราะว่ามันมีเก่าเลยพี่น้อง
แล้วก็ที่ฝากสามตัวพร้อมพี่น้อง
3ตัว
สามตัวก็579
อ้าว3ตัว เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นลาภของฝาก แล้วพี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิง
ค่ะ
เอาไปวิเคราะห์เบิงตัวเลขเนาะ ถ้ามักกระจัดกระทัดกระพาดได้รับแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้ เด้อพี่น้อง
เป็น 4คู่4หางคือกัน
เนาะ คันบ่มักตัวที่วงกลมให้กะ
คือเป็นคือว่ามีเก่านะแอดมินเล่นวงเก่าพี่น้องให้ไป2หาง
ติดเก้าครับผมเนาะ อืม
สองคู่
อืม
สิถือใจพี่น้อง FC เฮาบ่
ครับผม
นี่ลาวของฝาก
ท่านใดสนใจว่านมหาเฮง ช่วยเรื่องโชคลาภการงานการเงินค้าขายเมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่ทีมงานมหาเฮง
นะ
อ่า
ก็เอาลาวขาดปั้ดขึ้นด้วยกัน
ไม่แน่อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
มันจะมาทั้งบนทั้งล่าง มี2แนวทางนะคะเย็นนี้
อืม เห็นว่าพี่น้อง
เพราะว่าวันโทรหาแอดมินเจ็บกับว่าได้รับสายดอกพี่น้องนี่แหละติดตามเอานะคะ
อืม
กดติดตามแทรกกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้บ่พลาด
อืม อืม
ถ้าชอบตามขาดปั้ดก็อยู่มุมทางนี้เลยพี่น้อง
อ่า
หรือว่าจะเอาตามเล่าของฝากล่องเมืองกันนะมือนี่นี่ล่องเมืองว่าสัน
อ่า อ่า
ไปแล้วแต่
ครับผม
นะ เห็นว่าพี่น้อง
ก็อย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อก
ค่ะ
ลับด้วย
ค่ะ
ให้พิจารณาเบิง
ค่ะ
เล่าของฝากนานๆแต่มีครั้งเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่ว่าจะมาทุกครั้งเนาะ
แมนแมนแมน
แต่ว่าขาดปั้ดนี่มีทุกจันทร์พุธศุกร์
มีตลอด
มีตลอดเพราะว่า สองมื้อที่ผ่านมา
แตกลงมาเห็นเนาะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาแตกครับผมเนาะ
ค่ะ
เอาอาทิตย์นี้สิเป็นจังใด เนาะ วันจันทร์นี้ก็สิเป็นจังใดพี่น้องเย็นนี้รู้ผลโดยสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาที่เพิ่นฝากมา
ค่ะ
บางคนก็หาช่องบ่เห็น เนาะพี่น้องก็ติด แจ้งเตือนไว้
ติดตามทุกช่องแล้วพี่น้อง
อืม
เพราะว่าบางทีบางไปบางมองมันบ่มีสัญญาณแต่ปล่อยสัญญาณบ่ได้
ครับ อืม
แต่ว่าคลิปนี้นี่นะครับ
ช่องไหน
ก็ลง ให้
อ่า
พี่น้องกับพิจารณาเอา
บางเที่ยบางข้าวก็สิมาคำแน่ เนาะเพราะว่ามัน
ผู้ลางคนเพิ่นก็เคยเห็นคำๆเพิ่นก็ถ่านี่โทรหาเอาแอดมินเจี๊ยบคือบ่ทันได้ลง
ครับผม
ลงไปหลายวันแล้ว
อืม
<laughs> แต่คลิปนี้เลยมาย้ำให้อีก
ครับผม
ที่ได้บ่ต้องโทร
เลื่อนผ่านเด้
เลื่อนผ่าน
เคลียร์เลื่อนผ่านก็เลยบ่เห็น
ถ้าชอบของลาวของฝากกับแอดมินนี่ก็เลือกฟังนี่พี่น้อง
เออ
มีซ้ำนี่ล่ะ
อืมอืม
นะ สำหรับแนวทางเย็นนี้มีเฮ
อืม
เห็นบ่หลายดอกพี่น้อง
เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
ค่ะ
สำหรับใครที่รอ เนาะ แนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ก็พรุ่งนี้ตอนเย็น
มาแบบว่าก็คือ ถ้ามาเย็นๆก็จะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยพี่น้องเมื่อไหร่ก็ประมาณ
หรือประมาณตัวทุ่มหนึ่งประมาณ
ทุ่มสองทุ่มไปนี่ละ
ครับผม
ก็จะลงให้คือพี่น้องคือเก่าละ
อืมสามตัวเม็ดเดียว เนาะสำหรับ
เพราะว่า รอกันหลายอยู่เนาะไม้เนาะ
ครับผม
รอกันเยอะเลย
เอาเลขเพิ่นเข้าพี่น้อง เนาะ เบื้องต้นเพิ่นกายมาแล้วก็คือ
840บ่
นี่คือในคลิปนั่นแหละเนาะแต่ว่าก็วันที่15ตอนเย็น
มันอาจจะสลับตำแหน่งบ่หรือจังใดหรือสิเปลี่ยนไปไม่เลยก็ไม่รู้
รอติดตาม หรือจะเปลี่ยนขัวเลยกับพ่อจัก
แอดมินก็รออยู่เหมือนกัน
ครับผม
FC โทรมาทางแอดมินก็รอเหมือนกัน
รอน้ำกันอะไรพี่น้อง
เอาท้ายคลิปแล้วนะคะอาจจะจบแล้วพี่น้องก็จะได้ไป
อืม
หากินข้าวกินน้ำ
เอาครับผมเนาะ เอาไปพิจารณาพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีมาน้ำกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ